สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้กลับมาอย่างรวดเร็วดูไปเดาไปนะคะ ขอทำเรื่องย้อนหลังนิดนึง เพราะว่าตอนที่หกอ่ะมันโหว่ไป ตอนที่เราทำเอ่อ ราศีตุลเนี่ยมันเป็นตอนที่ห้า แล้วอยู่ๆนึกยังไงก็ไม่ทราบ เวลาทำพิจิกอ่ะดันกระโดดไปเป็นตอนที่เจ็ด ตอนที่หกมันก็เลยเว้นว่างหายไปนะคะ วันนี้เราก็เลยจะขอทำย้อนหลัง แล้วก็ทำเรื่องเอ่อความแตกต่างของตำราโหราศาสตร์ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้เข้าใจว่า ไอ้ดูไปเดาไปเนี่ยเราใช้โหราศาสตร์ตำราไหน นะคะ แล้วก็ดูอย่างไร มันถึงจะให้ความแม่นยำ ในระดับหนึ่งนะคะ ตำราโหราศาสตร์ที่เราใช้ในดูไปเดาไปเนี่ย จริงเราเคยพูดมาหลายครั้งละ แล้วก็เราพูดไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อตอนต้นของราศีพิจิกนะคะ แต่ว่าเราเอามาอธิบายอีกครั้งหนึ่งให้ฟังเนี่ยเพื่อทุกคนเวลาที่เราอ่านหรือว่าฟังดูไปเดาไปเนี่ยเราจะได้ยืนอยู่ณจุดเดียวกัน แล้วก็จะได้เอาไปใช้ให้ถูกต้อง นะคะ เรื่องที่หนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงก็คือว่าตำราโหราศาสตร์ที่เราใช้เนี่ยเป็นตำราโหราศาสตร์สากล นะคะ ไม่ใช่ตำราไทย ไม่ใช่ตำราแขก ไม่ใช่ตำรายูเรเนียน นะคะ เรื่องที่สองก็คือปฏิทินร้อยปีที่เราใช้เนี่ย เป็นระบบที่เราเรียกว่า tropical zodiac นะคะ ไม่ใช่เอ่อ Sidereal zodiac เหมือนที่ไทยหรือว่าอินเดียเนี่ยใช้กัน แล้วก็ระบบที่สามนะคะ หรือว่าเรื่องที่สามก็คือภพ หรือว่าลัคนา ที่เอ่อเราใช้ในดูไปเดาไปเนี่ย เราใช้ ในระบบที่เรียกว่าเอ่อ Placidus House System นะคะ เอ่อซึ่งมันจะแตกต่างจาก Whole Sign House ที่ไทยหรือว่าอินเดียเนี่ยใช้ นะคะ ทีนี้ในการพยากรณ์พื้นดวงหรือว่า พยากรณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้น หรือว่าดวงชะตาโลกเนี่ยในดูไปเดาไปเนี่ยเราจะใช้ระบบข้างต้นทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอ่อทราบหรือว่าเรียนระบบอื่นมาเนี่ยนะคะ คุณก็จะได้ไม่สับสนว่าทำไม เวลาที่เราพูดถึงว่า ดาวเสาร์ขณะนี้เนี่ย มันเข้าไปอยู่ใน หรือว่ากำลังจะเดินเข้าไปราศีกุมแล้ว แต่ขณะเดียวกับที่เอ่อเวลาที่คุณดู ไอ้ปฏิทินร้อยปีของคุณ คุณบอกว่าเอ้ยเสาร์เพิ่งจะเข้าราศีมังกรนะคะ เพราะว่ามันแตกต่างกัน หรือว่าบอกว่าเราดูพื้นดวงตัวเองเนี่ยเราเคยไปดูตำราไทย ตำราไทยบอกว่าเราเป็นราศีตุล ทำไม เวลาที่เรามาดูดูไปเดาไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า อาทิตย์ของเราเนี่ยดันไปอยู่ราศีพิจิกนะคะเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังต่อไปว่า ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ตำราโหราศาสตร์ที่ดูไปเดาไปใช้เนี่ยก็เป็นตำราโหราศาสตร์สากลทั่วไปนะคะซึ่งเป็นตำราโหราศาสตร์ของทางฝั่งตะวันตก จริงๆแล้วเนี่ยโหราศาสตร์ทางฝั่งตะวันตกหรือว่า Western Astrology หรือว่าตำราสากลอันนี้เนี่ยมันยังแตกได้ออกเป็นอีกหลายแขนงนะคะแต่ว่าโดยหลักใหญ่ๆแล้วเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายกันถ้าว่าเป็น โหราศาสตร์สมัยใหม่ นะคะเป็น Modern Astrology สิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมก็คือว่า อ๋อมันก็จริงๆมันก็มีบางเรื่องแต่ว่าเรื่องสำคัญสำคัญก็คืออย่างดาวพลูโตเนี่ย เขามอบให้ว่าเป็นเจ้าเรือนร่วม ในราศีพิจิกนะคะยูเรนัสนี่ก็จะเป็นเจ้าเรือนร่วมของเอ่อราศีกุม ในขณะเดียวกับที่ ดาวเนปจูนนะคะก็จะเป็นเจ้าเรือนร่วมในราศีมีน เพราะฉะนั้นมันจะมีความแตกต่างไปเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นโหราศาสตร์ตะวันตกที่เราเรียกว่าเป็น evolutionary astrology นะคะ อันนี้เขาก็จะมีแนวคิดว่า ทุกอย่างเนี่ยเรากำกับ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ เลือกที่จะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งได้มี free will นะคะ ไม่ได้ว่าทุกอย่างกำหนดมาจากดวงชะตาเพียงอย่างเดียวแล้วก็ทุกคนน่ะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ นะในขณะที่โหราศาสตร์แบบดั้งเดิมเลยเนี่ยที่เขาเพิ่งจะไปรื้อฟื้นกันเขาเรียก Hellenistic อันนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะเบี่ยงเบนเข้าไปใกล้กับ โหราศาสตร์ของอินเดียมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่ามันลื้อเรื่องกลับไปในอดีตนานมากมาแล้ว นะอันนี้ก็ว่างๆอาจจะ มานั่งคุยให้ฟังเรื่องตรงนี้ ทีนี้นอกจากไอ้ตำราโหราศาสตร์สากล ที่ดูไปเดาไปใช้แล้วเนี่ยเรายังมีโหราศาสตร์อีกมากมายนะคะอย่างเช่นตำราไทยเข้าใจว่าตำราไทยเนี่ยได้มาจาก พื้นๆน่าจะมาจากอินเดีย นะคะทีนี้ไอ้ตำราอินเดียเนี่ยมันก็จะมีตำราอินเดียแบบดั้งเดิม นะที่เราเรียกว่าเป็นเอ่อ Vedic Astrology หรือ Jyotish นะคะ ซึ่งเขาใช้ดาวโดยพื้นดั้งเดิมจริงๆเนี่ยมันจะมีแค่ไปจนถึงดาวเสาร์แต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็เริ่มแตกออกไปเป็นโหราศาสตร์สมัยใหม่ของอินเดียซึ่งก็จะรวมยูเรนัสเนปจูนพลูโตแล้วก็อะไรต่ออะไรของเขาเข้าไปนะคะแต่ระบบการดูเนี่ยมันจะค่อนข้างแตกต่างอย่างมากจากโหราศาสตร์ของ Western นะคะหรือว่าโหราศาสตร์ของทางสากล เพราะว่านี้ก็กำลังเริ่มลงไปศึกษาเหมือนกัน แต่ว่าตำราของอินเดียเนี่ยมันยุ่งยากซับซ้อนนะคะอินเดียมันก็เลยบางครั้งก็มีตำราใหม่ขึ้นมาอย่างเช่น เอ พี Astrology นะคะอันนี้ก็ลงไปดูเหมือนกัน ว่ามันเป็นยังไงนะคะว่างๆก็จะมาคุยให้ฟัง ทีนี้ไอ้ตำราอื่นก็อาจจะมีตำรายูเรเนียนเข้าใจว่าเขาใช้อาทิตย์เนี่ยเป็นหลัก นะคะแล้วยังมีตำราจีนตำราของแขกขาวตำราอะไรเยอะแยะมากมายนะคะแต่อย่าลืมนะคะ ตำราที่เราใช้ในดูไปเดาไปเนี่ย คือโหราศาสตร์สากล ซึ่ง เอ่อมันไม่ใช่เฮเลนิสติก แต่ว่ามันอาจจะมีการปะปนระหว่างสมัยใหม่ กับ โหราศาสตร์ดั้งเดิมเพราะว่า คน ตัวเองเนี่ย ถ้าเห็นอะไรที่ดูแล้วมัน make sense หรือว่ามัน work นะคะกับการนำมาพยากรณ์เนี่ยก็จะก็จะไปอิงตรงนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะปนๆกันนะคะไม่ใช่ศาสตร์แท้ๆไม่ได้ว่าโอ้โหตำรานี้เป๊ะๆนะคะ ทีนี้มาพูดถึงปฏิทินร้อยปีที่เราใช้นะคะฝรั่งเขาจะเรียกว่า ephemeris ไอ้ปฏิทินร้อยปีเนี่ยมันคือตำแหน่งของดวงดาว ตั้งแต่อดีตปัจจุบันนะคะอนาคตเพราะว่าดวงดาวเนี่ยมันโคจร ชัดเจนว่าวันไหนมันจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนอันนี้คือใช้โลกเป็นศูนย์กลางนะคะมองจากโลกออกไป ทีนี้ ไอ้ปฏิทินร้อยปีเนี่ยมันคำนวณได้ที่หลักๆเนี่ยมันจะมีสองแบบแบบหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น tropical zodiac นะคะ tropical zodiac เนี่ยก็คือว่าเขาจะยึดอาทิตย์เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็น spring equinox แล้วก็ราศีเมษที่ศูนย์องศา นะคะนั่นเป็นจุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นการคำนวณไอ้ไอ้ spring equinox นี่ก็หมายความว่าเอ่อเป็นวันที่กลางวันกับกลางคืนเนี่ยมีระยะเวลาเท่ากันนะคะในเมื่อเขายึดตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นปุ๊บอ่ะดาวอื่นใช่ไหมคะเขาก็จะคำนวณตามกันทั้งหมดเลยแล้วก็วางแผนที่ดาวออกมาหมายถึงว่าวางตำแหน่งดาวในแต่ละวันออกมาว่าเอ่ออาทิตย์อยู่ที่นี้องศาจันทร์อยู่ที่นี้องศาแล้วก็ไล่ไปโดยไม่เปลี่ยนแปลงนะคะเขาจะยึดที่จุดนั้นทีนี้ ไอ้ปฏิทินร้อยปีที่อินเดียหรือไทยใช้เนี่ย เขาเรียกว่าเป็น Sidereal นะคะแล้วระบบเนี่ยจริงๆมันมีหลายระบบแต่ระบบที่เขานิยมมากๆเนี่ยคือลาฮินี นะคะทีนี้ เอ่อ อันนี้ก็จะไม่ค่อยเข้าใจแบบว่า ลึกซึ้งมากมายนะคะเพราะไม่ได้ว่าเคยลงไปศึกษาจริงจังและยิ่งเดี๋ยวนี้มีคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยมันยิ่งไม่จำเป็นที่จะต้องลงไปดูเลยว่าการคำนวณก็ทำยังไงนะคะต้องรู้ ดาราศาสตร์พอสมควร นะคะทีนี้ไอ้ Sidereal เนี่ยเวลาที่เขาคำนวณเนี่ยเขาจะบอกบอกว่ามองจากโลกแล้วเนี่ยดาวฤกษ์เนี่ยมันจะถอยหลังไปหนึ่งองศาทุกเจ็ดสิบสองปี ทีนี้ศาสตร์สองศาสตร์เนี่ยมันเริ่มต้นพร้อมกัน นะคะเราตีว่า สองพัน กว่าปีมาแล้วอะทุกเจ็ดสิบสองปีเนี่ยดาวมันจะเลื่อนไปหนึ่งองศาอย่างอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเลื่อนไปหนึ่งองศาเป๊ะดาวอื่นมันก็จะเลื่อนคล้อยตามกันไปแต่ว่าเนื่องจากวงโคจรของดาวแต่ละดวงเนี่ยมันไม่เท่ากัน ใช่ไหมคะมันก็เลยเคลื่อนมากเคลื่อนน้อยแล้วแต่ดวงดาว ทีนี้ทุกเจ็ดสิบสองปีเนี่ยมันจะเลื่อนอย่างสมมติอาทิตย์เนี่ยจะเลื่อนหนึ่งองศา สองพัน ปีผ่านไปเนี่ยนะคะมันก็จะเห็นว่าไอ้ระบบ Sidereal กับระบบของ Tropical Zodiac เนี่ยมันจะทำให้ปฏิทินร้อยปีเนี่ยแตกต่างกันเป็นองศาเป็นราศีราศีเลยก็คือสามสิบสี่องศาไปนะคะแล้วมันก็คงจะแต่งแตกต่างกันไปเรื่อยๆ ในในสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ <laughs> ปฏิทินร้อยปีสองอันนี้คง คงแบบว่า แตกต่างกันเป็นหลายราศีมากนะคะเพราะฉะนั้นให้เราเข้าใจนะคะว่าเวลาที่ คุณดูโหราศาสตร์ไทยเนี่ย คุณต้องรู้ว่าคุณน่ะใช้ปฏิทินร้อยปีที่เป็น Sidereal อยู่ซึ่งมันจะแตกต่างจาก Tropical นะคะดาวอาทิตย์ก็จะไม่เหมือนกันทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณอยากได้ไอ้ปฏิทินร้อยปีเนี่ยคุณก็ Google เข้าไป นะคะถ้าคุณอยากได้ปฏิทินร้อยปีไทยคุณก็ Google คำว่า Sidereal เอ่อ Ephemeris เข้าไป นะคะมันก็จะขึ้นมาให้ ถ้าคุณอยากได้ Tropical Zodiac คุณก็พิมพ์คำนี้ลงไปนะคะ Tropical Zodiac Ephemeris มันก็จะขึ้นมาให้ทีนี้ถ้าคุณมีปฏิทินร้อยปีของสองเอ่อ สองระบบนี้นะคะแล้วคุณดูวันเกิดของคุณก็ได้คุณย้อนกลับไปปีที่คุณเกิดแล้วก็ดูวันเกิดคุณจะเห็นเลยว่าดวงดาวนั้นมันจะอยู่ในคนละตำแหน่งกัน นะคะทีนี้เออเราต้องเตือนตรงนี้ไว้นะคะถ้าสมมุติว่าคุณวางดวงของคุณเนี่ยโดยใช้ Tropical Zodiac อย่างที่เราเคยสอนไป คุณก็จะต้องไปหยิบปฏิทินร้อยปีของ Tropical Zodiac เนี่ยมาใช้ในการพยากรณ์อนาคตหรือว่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดอยู่ นะคะหรือว่าใช้ในการทำนาย ถ้าสมมุติว่าคุณไปใช้ Sidereal มันก็จะเป็นคนละเรื่องละราวกัน ทีนี้ถ้าสมมติว่าคุณดูตำราอินเดียหรือตำราไทยเนี่ยซึ่งคุณเริ่มจากไอ้ Sidereal ของไอ้ปฏิทินร้อยปีเนี่ยคุณจะไปเอา Tropical Zodiac ปฏิทินร้อยปีมาใช้เนี่ยมันก็ ทุกอย่างก็จะยุ่งวุ่นวายสับสนไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นเวลาดูโหราศาสตร์เนี่ยหรือดูหมอเนี่ยคุณยึดอะไรคุณต้องยึดหลักให้มั่นนะคะว่าคุณใช้อะไรอยู่ไม่งั้นก็มันก็จะไม่แม่นแน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องลัคนากับภพกันสักนิดหนึ่งนะคะ จริงๆเนี่ยพยายามเลี่ยงๆนะไม่พูดถึงภพอะแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆก็ต้องอธิบายกันสักหน่อย นะคะในทางโหราศาสตร์เนี่ยลัคนาเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญเพราะลัคนาเนี่ยมันบอกบุคลิก ของตัวเรานะคะแล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของภพหนึ่ง แล้วก็ในราศีพื้นดวงของเราเนี่ยมันจะมีสิบสองภพใช่ไหมคะแล้วทำไมภพมันถึงสำคัญภพเนี่ยมันบอกประสบการณ์ นะคะว่าเราจะเจออะไรไม่เจออะไรมันเกี่ยวข้องกับใครแล้วก็มันเกี่ยวข้องกับอวัยวะส่วนไหนของเรานะคะนั่นน่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภพแต่ละภพเนี่ยมันก็จะมีความหมายแต่ละอย่างซึ่งไม่เหมือนกันอย่างเช่นภพแรกซึ่งลัคนาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยก็หมายถึงว่าตัวตนตัวเราเองนะคะบุคลิกของเรา เอ่อถ้าสมมุติว่าดาวเนี่ยมันเข้ามาที่ภพหนึ่ง นะคะหรือว่ามันเข้ามาทับลัคนาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลง นะคะดาวแบบไหนก็เปลี่ยนไปในทางไหนก็ว่าไปนะคะแต่ว่าภพหนึ่งเนี่ยคือภพตัวตน ภพสองนะคะก็คือภพเขาเรียกเป็นภพเงินเป็นภพที่ เป็นสิ่งของของเรา นะคะเพราะฉะนั้นดาวเนี่ยถ้ามันเข้าภพสองมันก็อาจจะให้ลาภอาจจะทำให้เราได้เงินอาจจะทำให้เราเสียเงินอันนี้ก็ว่าไปนะคะแล้วมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆสิบสองภพแต่ละภพเนี่ยมันก็จะมีความหมายแต่ละอย่าง ของมันเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลัคนาเนี่ยถึงได้สำคัญทีนี้การคำนวณลัคนากับการคำนวณภพใช่ไหมคะมันก็จะทำให้การตีความในการดูหมอเนี่ย แตกต่างไปถ้าเกิดมันแตกต่างกันในแต่ละระบบ นะคะทีนี้ในดูไปเดาไปเนี่ยเราใช้ระบบที่เรียกว่าเป็น Placidus นะคะเราก็ต้องมาคำนวณก่อนว่าลัคนาเนี่ยมันตกอยู่ที่ไหน องศาอะไรราศีอะไร นะคะการคำนวณลัคนาเนี่ยมันหมายความว่าคุณจะต้องรู้วันเดือนปีเกิดนะคะเวลาตกฟากแล้วก็ตำแหน่งที่เกิดของคุณถ้าคุณเกิดในประเทศไทย มันก็จะแตกต่างจากการที่คุณเกิดในประเทศสหรัฐอเมริกา นะคะการวางลัคนานี่จะผิดกันอย่างสิ้นเชิงเลย เพราะว่าลัคนาเนี่ยมันหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะเกิดเวลาไหนก็ตามเนี่ยเขาให้ย้อนกลับไปดูซิว่า ไอ้แกนโลกที่มันอยู่ตรงทิศตะวันออกสุดๆที่พระอาทิตย์จะขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่ราศีไหนองศาอะไรอันนั้นเนี่ยคือลัคนาของคุณ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อ เมื่อเรากำหนดได้ว่าลัคนานี้มันอยู่ตรงไหนแล้วนะคะระบบ Placidus ที่ดูไปเดาไปใช้เนี่ยมันก็จะคำนวณต่อไปว่าแล้วภพสองเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนภพสามมันอยู่ที่ตรงไหน ถ้าสมมติว่าคุณเกิดเนี่ยใกล้กับเส้นศูนย์สูตรมากเท่าไหร่ นะคะแต่ละภพเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับสามสิบองศามากเท่านั้น แล้วก็วนไป นะคะแต่ว่าในระบบของ Placidus เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นเสมอ ถ้าสมมุติว่าคุณยิ่งเกิดห่างจากเส้นศูนย์สูตรไปมากเท่าไหร่นะคะแต่ละภพของคุณเนี่ยก็จะมีขนาด กว้างขึ้นกว้างขึ้นในขณะเดียวกันบางภพก็จะเล็กลงเล็กลง ไม่ใช่สามสิบองศาแล้วนะคะบางครั้งเนี่ยมันจะกินเกินไปเกินหนึ่งราศีไปเลย นะคะเพราะฉะนั้นการคำนวณ Placidus หรือว่าภพตาม Placidus เนี่ยมันก็จะแตกต่างจากภพที่เมืองไทยหรือว่าตำราไทยหรือตำราอินเดียเนี่ยใช้ เพราะว่าตำราไทยตำราอินเดียหรือว่าตำราของตะวันตกบางตำราเนี่ย นะคะเขาจะใช้ที่เราเรียกว่าเป็น whole sign house นั่นหมายความว่าถ้าคุณรู้ว่าลัคนาคุณเนี่ยตกอยู่ที่ตรงไหน ใช่ไหมคะ คุณก็ให้ถือว่าราศีนั้นเนี่ยเป็นภพหนึ่งไปเลย โดยเริ่มจากศูนย์องศาไปถึงสามสิบองศา ในขณะที่ Placidus เนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณคำนวณออกมาว่าลัคนาคุณอยู่ที่สิบห้าองศาราศีเมษเนี่ย ภพหนึ่งเนี่ยจะเริ่มจากสิบห้าองศา แล้วก็ไปจนถึงภพสองภพสองเริ่มตรงไหนก็ว่าไป นะคะเพราะฉะนั้นมันจะแตกต่างกัน ทีนี้ถ้าเรามานึกถึงว่า สมมุติเราพยากรณ์เนี่ย สมมุติคุณเกิดสิบห้าองศา ราศีเมษ แล้วเราใช้ Placidus เนี่ยศูนย์องศาถึงสิบห้าองศาราศีเมษเนี่ยมันยังอยู่ภพสิบสองอยู่นะคะ การตีความเนี่ยก็จะแตกต่างไป นึกออกไหมคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณใช้ whole sign house เนี่ยศูนย์องศาราศีเมษจนถึงสามสิบองศาราศีเมษเนี่ยก็ถือเป็นภพหนึ่งแล้ว นะคะอันนี้มันก็อาจจะทำให้การพยากรณ์เนี่ยแตกต่างกันไปได้ จากทั้งสองระบบอันนี้ทีนี้ ในฐานะผู้ศึกษาหรือว่าผู้ใช้ ไอ้ตำราอันนี้นะคะว่าอ้าวแล้วตกลงฉันจะเชื่อตำราไหนจริงๆแล้วเอาตัวคุณเป็นหลัก นะคะถ้าคุณศึกษาโหราศาสตร์ไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วคุณบอกว่าเอ้ยดาวดวงนี้มันเข้าตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้แล้วเราก็มานั่งสังเกตว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับเรา นะคะถ้าสมมติว่า whole sign house มันแม่นคุณก็ยึด whole sign house ไปถ้าเกิด Placidus มันแม่นเราก็ยึด Placidus ไป นะคะแต่จากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ย เอ่อเวลาดูตัวเอง นะคะว่านิสัยเป็นยังไงยังไงไง Placidus เนี่ยค่อนข้างแม่นแต่เวลาที่พยากรณ์เนี่ย whole sign house ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ละกันว่านะคะศึกษาไปเรื่อยๆแล้วคุณก็จะรู้เอง เรื่องสุดท้ายที่เราอยากจะพูดถึงนะคะหรือว่าทำความเข้าใจเนี่ยจริงๆเราพูดมาหลายครั้งแล้ว นะคะไอ้พื้นดวงของแต่ละคนเนี่ย วันเวลาเกิดสถานที่เกิดเนี่ยมันระบุออกมาว่าแผนที่ดาว ในแต่ละดวงเนี่ยมันเป็นอย่างไร นะคะ มันก็เหมือนกับอาหารจานใหญ่ นะคะที่มันปรุงแต่งขึ้นมาแล้ว นะคะไอ้รสชาติอาหารเนี่ยมันจะค่อนข้างยูนิคเป็นของแต่ละคน นะคะแล้วมันขึ้นอยู่กับอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับเครื่องปรุงวิธีปรุง นะคะขึ้นอยู่ว่าคุณตัดสินใจทำอะไรไม่ทำอะไรเพราะว่าโหราศาสตร์เนี่ยหลายๆตำราเนี่ยเขาจะเชื่อเรื่อง fate กับ free will fate ก็คือชะตากำหนด free will ก็หมายถึงคุณกำหนดของคุณเองนั่นแหละ ชะตาไม่ได้มากำหนดชีวิตฉัน นะคะการที่จะเป็นคุณจะเป็นคนดีคนเลวคุณอยากจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง นะคะทีนี้เรากลับมาดูในพื้นดวงของเราเนี่ย นิสัยเอ่ยประสบการณ์ชีวิตนะคะความรู้สึกนึกคิดการตัดสินใจจะทำอะไรไม่ทำอะไรเนี่ย นะคะถ้าเราคิดว่าเอ่อพื้นดวงเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นแผนที่ที่ชี้ให้เราเห็นได้ในบางเรื่อง นะคะ การที่เป็นตัวตนคุณของคุณขึ้นมาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ นะคะเพราะว่าในพื้นดวงเนี่ยมันมีดาวสิบดวงที่เรายึดยึดกันปัจจุบันนี้นะมันขยายไปเป็นสิบสองดวงแล้ว นะคะซึ่งมีไคลอนมีลิลิธซึ่งเราไม่อยากจะพูดถึง นะคะนอกจากดาวสิบดวงแล้วเนี่ยมันก็ยังมีลัคนา นะคะมีราหูมีเกตซึ่งก็เราก็ยังไม่ได้พูดถึงเหมือนกัน นะคะทีนี้ดาวแต่ละดวงเนี่ยมันให้ความหมายหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ แทนแต่ละเรื่องใช่ไหมคะดาวประจำตัวมันจะบอกบุคลิกนิสัย นะคะอย่างที่เราพูดพูดอาทิตย์จันทร์ใช่ไหมคะอังคารพุธแล้วก็ศุกร์แล้วก็แถมลัคนาอีกตัวหนึ่ง นะคะมันจะเหมือนกับบอกว่าเราเนี่ยประกอบกันขึ้นไปเป็นอะไรมันวางอยู่ในตำแหน่งราศีอะไรนะคะแล้วเราจะไปเก็บไอ้บุคลิกแต่ละอย่างเนี่ยมาอย่างไง นะคะทีนี้มันก็ยังมีดาวเดินช้าดาวที่อยู่รอบนอกซึ่งเริ่มจากไอ้ดาวจูปิเตอร์นะคะจูปิเตอร์แซเทิร์นใช่ไหมคะยูเรนัสเนปจูนพลูโตแล้วยังมีราหูมีเกตมีอะไรก็ว่ากันไป นะคะทีนี้ในพื้นดวงเราเนี่ยมันมีสิบสองราศีมันก็ขึ้นอยู่กับว่าดาวแต่ละดวงนั้นมันไปสถิตอยู่ในราศีอะไร นะคะ มันเก็บคุณสมบัติหรือคุณลักษณะของแต่ละราศีมาเนี่ยไม่เหมือนกัน ใช่ไหมคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยดาวแต่ละดวงเนี่ยมันทำมุมกันอย่างไร นะคะมันจะเพิ่มความเข้มข้นความสะดวกสบายให้ชีวิตเรา นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมุมที่มันทำกันเองอย่างเช่นหกสิบองศาเก้าสิบองศาหนึ่งร้อยยี่สิบองศานะคะอันนี้เราจะเป็นเรื่องที่เราต้องพูดถึงกันต่อไป นะคะนอกจากราศีและดาวที่วางอยู่แล้วเนี่ย นะคะภาพซ้อนอีกภาพหนึ่งขึ้นมาก็คือภพ เพราะมันเริ่มจากลัคนา ในเมื่อมันมีลัคนาเริ่มต้นที่ตรงไหนแล้วเนี่ยมันก็วางดวงในรูปของภพด้วย และดาวที่มันสถิตเนี่ยมันก็สถิตในภพที่มันแตกต่างกัน นะคะมันทำให้ประสบการณ์ชีวิต ของเราเนี่ยมันแตกต่างไปในแต่ละคน ตามลัคนาที่เราเกิดยกตัวอย่างเช่นใช่ไหมคะอย่างเช่นภพสี่เนี่ยคือภพบ้าน นะคะภพการเลี้ยงดู ภพแม่ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีดาวหนักๆที่มันอยู่ในภพบ้านเนี่ย เราอาจจะไม่ค่อยมีความสุขกับบ้านหรือว่าในบ้านเนี่ยมีแต่เรื่องอะไรที่มันแปลกๆหรือว่ามีแต่การทะเลาะเบาะแว้งอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ นะคะที่ในดวงเนี่ยมันระบุมา ถ้าเราเชื่ออย่างนั้นนะคะหรือว่าเราเชื่อว่าดวงเนี่ยมันเป็นแผนที่ในระดับหนึ่งที่บอกเอ่อชะตาชีวิตของเรา นะคะ ทีนี้ ไอ้การที่เรามานั่งดูดวงเนี่ย นะคะอย่างหนึ่งที่เราเอามาใช้ประโยชน์ได้ก็คือเราเอามาศึกษาตัวเองแล้วมันเอามาอธิบายอะไรได้บางอย่าง นะคะมันทำให้เกิดในแง่จิตวิทยามันทำให้เกิดความสบายใจ แล้วมันเป็นเครื่องเตือนว่ามันไม่มีอะไรจีรัง นะคะเรามีความสุขได้เราก็ทุกข์ได้เราทุกข์ได้เดี๋ยวเราก็มีความสุขได้ นะคะ มันก็มาช่วยทีนี้ในการเรียน หมอดูเนี่ยขั้นแรกที่สุดเลยเนี่ยให้เราลดอัตตา นะคะถ้าเราอยากที่เป็นคนดีมากขึ้นอยู่กับตัวเองได้อย่างสุขสงบเพราะบางครั้งเนี่ยบางคนที่มีพื้นดวงหนักๆนะคะชีวิตมันเหมือนกับว่าโอ๊ยมันทำอะไรก็รู้สึกเครียดไปหมด นะคะถ้าเราศึกษาหมอดูเนี่ยแล้วเราอยากที่จะ ทำให้เกิดความสุขภายใน นะคะ เราก็ต้องพยายามเข้าใจและพยายามแก้ไขในจุดจุดนั้นมันเป็นเรื่องของจิตวิทยาในระดับหนึ่ง นะคะถ้าเราเข้าใจจุดนี้ดีพอเนี่ยเราจะสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างสันติแล้วก็พัฒนาไปในจุดที่เราต้องการที่จะพัฒนา free will นะคะเรามี อำนาจในตัวเองที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะทำอะไรไม่ทำอะไร ถ้าเราคิดว่าเราอยากที่จะมีความสุขอยู่กับตัวเองอย่างสุขสงบเนี่ย เราศึกษาตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยได้เยอะ นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง เอ่อเกี่ยวกับเรื่องพื้นดวงเกี่ยวกับเรื่องการเอาดวงไปใช้ นะคะมันก็จะสามารถช่วยในชีวิตประจำวัน เอ่อ ได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็จบตอนที่หกนะคะเรื่องความแตกต่างของตำราโหราศาสตร์ คราวหน้าเราจะกระโดดไปตอนที่แปดเป็นเรื่องของราศีธนูนะคะ วันนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ